สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เป็นวันเดินทางของเรานะฮะที่จะ biker touring นะฮะหรือว่า vespa touring นะครับผมนี่เวสป้าเราที่จะเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายปลายทางเรานะฮะก็คือเมืองเชียงคานนะอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะเราจะขี่ไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นระหว่างทางก็จะแวะจังหวัดนั่นจังหวัดนี่ไปแบบว่าชิลๆช้าๆแบบไม่รีบเราจะไม่รีบเราจะขี่ไปเรื่อยๆสบายๆนะครับผมก็เราต้องวางแผนก่อนนะผมก็มี เขาเรียกว่าแอป Google Map เราต้องมีแอป Google Map ก่อนเพื่อที่จะ บอกว่าเราจะไปเส้นทางไหนตัวแอป Google Map เนี่ยเราก็โหลดตัว Google Map มานะครับผมแบบนี้นะฮะแล้วก็ มันจะมีบอกว่าให้เราค้นหาจากจุดที่เราอยู่เนี่ยไปที่ปลายทางของเรา อย่างเช่นผมค้นหาที่ตัวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ผมก็จะกดแล้วก็ คลิกคำว่าเส้นทางมันก็จะบอกว่าอ๋อมันมีอยู่3เส้นทางนะ เส้นทางแรกเนี่ยไปทางน่านไปทางน่านแล้วก็เลาะทางอุตรดิตถ์น้ำป่าเลาะเลียบชายแดนนะครับผมแล้วก็ถึงเชียงคานเส้นทางนี้ใช้ ดูมองเห็นไหม นี่อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับผมเส้นทางนี้นะฮะใช้เวลา1ชั่วโมง นะครับผม1ชั่วโมง59 12ชั่วโมง12ชั่วโมงนะฮะ กับอีกเส้นทางหนึ่งไปทางเวียงป่าเป้าแล้วก็ วังเหนือไปทางลำปางเส้นนี้ก็จะใช้เวลา11ชั่วโมง56นาทีอันนี้ก็นานเหมือนกัน12นะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือไปทางแพร่เส้นนี้ใช้เวลา น้อยกว่าใครเพื่อนก็คือ11ชั่วโมงแล้วก็9นาทีนะฮะเราก็จะเลือกเส้นทางแบบใกล้ที่สุดนะแล้วก็แวะระหว่างทางเที่ยวแบบหาเพื่อนบ้างแวะตลาดเที่ยววัดบ้างแบบว่าชิลๆนะครับผมนี่ไงก็จะมีแอปอยู่ให้เรารู้ว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย มันยังไงนะฮะ เราก็ไม่มีแผนเอาเป็นว่าถ้ามันมืดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะหาที่พักเลยเราจะไม่ดันทุลังไปต่อนะฮะเพราะว่า มันอันตรายแล้วก็หน้าฝนเนี่ยสิ่งสำคัญมากหน้าฝนก็คือ ฝนตกเวลาฝนตกเนี่ยเราก็ต้องมี ก็เรียกเสื้อกันฝนนะเอาเสื้อกันฝนไปด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหนอย่างเช่น ตรงเนี้ยมันไม่ตกบ้านเราอ่ะแต่พอขี่ไปเข้าเขตอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ย เมฆอาจจะคล้อยลอยต่ำแล้วก็ตกลงมาได้เราก็ต้องมีเสื้อกันฝนแล้วก็ ของเราพวกกระเป๋าก็ห่อด้วยถุงที่มันพลาสติกที่มันกันฝนนะฮะ เดี๋ยวจะยกของขึ้นรถแล้วก็เตรียมตัว ออกเดินทางกันนะครับผมนี่ ในกล่องก็จะมี เสื้อผ้าแล้วก็ของใช้แล้วก็ถุงพลาสติกเปล่าๆนะครับผมอย่าลืม สมุดหนังสือเขาเรียกว่าไดอารี่นะฮะ โฟกัสใบหน้าหน่อยอย่าลืมตัวเอาเขาเรียกว่าสมุดหนังสือเอาไว้จดบันทึกเรื่องราวไดอารี่ของเรานะครับผม ครับผมสาเหตุที่เราเอามอไซค์ไปเที่ยวกันเนี่ยเพราะว่า มันสะดวกสบายคือเจอวิวตรงไหนก็สามารถจอดแวะถ่ายรูปได้นะแล้วก็หาที่พักง่ายแล้วก็คือมันได้อรรถรสกว่านะในมุมมองผมคือมันซอกแซกซอกแซกไปเรื่อยๆขึ้นเขาลงห้วยคือ ก็มันรู้สึกดีกว่านะรู้สึกดีกว่านะครับผมก็เลยชอบมอไซค์แล้วเวสป้าเนี่ยขี่ดีมากนะฮะขี่ดีมากแล้วก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าเครื่อง300คือบิดได้แบบสบายๆแต่เราไม่ต้องบิดแรงเราบิดช้าๆไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวล็อกตรงนี้ไว้ก่อนตรงนี้ ก็ล็อกให้มันแน่นๆนะฮะล็อกให้มันแน่นๆเพราะว่าเดี๋ยวมันขี่ไปเรื่อยเนี่ยมันจะหล่นแล้วนะ สองเส้นสองเส้น โอเค จากนั้นก็ สะพายเป้นะครับแบบนี้เป้เรา เห็นไหมสะพายเป้ ให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดแมสนะครับผม ปิดแมส แมสนี่ก็กันฝุ่นนะฮะแมสกันฝุ่นนะครับ ไปเที่ยวแล้วหนูเฝ้าบ้านรู้เปล่าเฝ้าบ้านไปเที่ยวแล้วโซนี่อันนี้โซนี่นะครับผมอันนี้บีบี บีบีนะฮะ ไปเที่ยวแล้วเฝ้าบ้านกัน2ตัวเฝ้าบ้านกันกินข้าวกินน้ำดีๆ เดี๋ยวพ่อมา <laughs> ดูดิ อ้อนนะฮะรู้ว่าเราจะไปนี่อ้อนมากเลย2ตัวเห็นไหมอ้อนมากทั้งบีบีด้วยแล้วก็โซนี่จะมานั่งใกล้ๆอย่างเงี้ยนะฮะ ตาหนู ก็เฝ้าบ้านกัน2ตัวทั้งบีบีด้วยทั้งโซนี่ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวพ่อจะ เตรียมตัวเดินทางแล้ว <laughs> ดูมานั่งอ้อน <laughs> มานั่งอ้อนโซนี่ แต่โซนี่เขาเฝ้าบ้านดีนะเฝ้าบ้านดีกลางคืนนี่คือเห่าเห็นคนแปลกหน้าเดินไปเดินมาตรง ถนนนะเขาจะเห่าแล้วก็ เห่าไล่อะครับเห่าไล่แล้วก็แต่เขาไม่เคยกัด ใครเพียงแค่ขู่นะแต่บีบีนี่ก็จะเป็น อยู่เป็นเพื่อนไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร อยู่เป็นเพื่อนอะแก้เหงาอะชอบมาอ้อนขี้อ้อนขี้ออซ้อต้องคอยเอาใจนะครับผมแต่โซนี่เนี่ยจะเป็นหมาเฝ้าบ้านเลี้ยงไว้ก็เป็นบางแก้วนะฮะเป็นบางแก้วแต่เขาก็ไม่เคยกัดใครนะเขาพาไปวิ่งให้เขารู้จักคนนะครับผมไปเดี๋ยวพ่อไปละพ่อจะเดินทางไปเที่ยวแล้ว ไปเที่ยวแล้ว อันนี้บีบีนะครับผม โอ้อันนี้บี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  ไปพ่อไปเที่ยวแล้วนะ รู้แล้วล่ะรักหนู รักแหละเนาะพ่อไปเที่ยวแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะฮะบอกเขาเรียบร้อย ครับผมตอนนี้เราจอดแวะพักรถ จิบกาแฟกับร้านกาแฟริมทางนะครับผมที่ด่านปูแกงอำเภอพานจังหวัดเชียงรายก่อนที่จะหลุดไปแล้วเป็นอำเภอแม่ใจของจังหวัดพะเยานะครับผมร้านนี้ก็อยู่ริมถนนเลยแล้วก็จอดเวสป้าไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสั่งกาแฟดำแล้วก็นั่งจิบชิวๆเพราะว่าฝนมาแล้วพอฝนมาเราก็จะจอดรถจอดแวะพักรถก่อนแล้วก็นั่งที่ร้านกาแฟรอให้ฝนมันผ่านไปก่อนเพราะว่า มันมีฟ้าร้องด้วยนะฮะอันนี้ก็ริมถนนพหลโยธินนะฮะขาลงไปใต้เราหันหน้าไปทางอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาข้างหลังเราก็จะเป็นอำเภอพานของจังหวัดเชียงรายนะครับที่นี่เป็นด่านปูแกงนั่นก็จะเป็นด่านตรวจคัดกรอง คนที่จะมาอำเภอคนที่จะมาจังหวัดเชียงรายเมื่อก่อนเข้มมากสมัยโควิดที่แบบ เยอะๆเขาก็จะมาคัดกรองกันตรงนี้นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูร้านกาแฟเล็กๆน่ารักนะฮะนี่ของอำเภอพานจังหวัดเชียงรายกันนะครับผมบรรยากาศมีทุ่งนาด้วยนะเจ้าของยังเป็นแบบว่ายังเด็กอยู่เลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปเดินดูแล้วก็นั่งจิบกาแฟชิวๆรอให้ฝนซาๆหน่อยแล้วก็เดินทางกันต่อครับ วันนี้คนเยอะไหมเนี่ย
วันนี้เงียบค่ะ
เงียบใช่ไหมฮะหนูเปิดทุกวันไหมครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะ
ประมาณ 9 โมงถึง 5 โมงค่ะ
ไอ้นี่หนูเช่าหรือของหนูเลย
ของที่บ้านค่ะ
ของที่บ้านใช่ไหมครับอันนี้ทุ่งนาก็ของหนูใช่ไหมครับ
ค่ะ ตรงฝั่งนู้นใช่ค่ะ แค่บริเวณ
เอาแค่บริเวณนี้อันนี้เขากำลังทำนากันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวหนูเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ครับผมตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อว่าลมจอยนะฮะลมจอย ก็น้องเขาเอากาแฟเป็นกาแฟดำเย็นนะครับผมไม่ใส่น้ำตาลนะฮะอเมริกาโน่เย็นนั่นแหละนะครับผมดูไอ้เขามีเปลให้นอนด้วยเห็นไหม แล้วก็ได้ยินเสียงรถไถข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นทุ่งนาเป็นบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบแล้วก็อยู่ริมถนน ร้านเนี่ยทำเลเขาก็จะได้กลิ่นอายของทุ่งนาหน่อยนะครับผมน่ามานั่งมากมันเป็นขาลงนะฮะจากตัวอำเภอพานไปพะเยาไปพะเยานะครับ มาจิบกาแฟก่อนจะเดินทางกันต่อนะฮะ วันนี้เราน่าจะได้นอนกันที่พะเยาแน่เลย เพราะว่า <laughs> เราขี่มอเตอร์ไซค์กันช้ามากนะฮะเราขี่แบบเต่ามากเลยมอเตอร์ไซค์ที่เราอันนี้มานะฮะเดี๋ยวถอดอันนี้วางไว้ก่อนนะครับ ทางร้านเนี่ย ผมนั่งอยู่คนเดียว <laughs> ต้องบอกก่อนเลยนะทางร้านเนี่ยผมนั่งอยู่คนเดียวนะครับผมไม่มีใครเลยแบบเงียบมากนะก็ บิ๊กไบค์สายบิ๊กไบค์สายเที่ยวสายแบบว่าอยากขับรถมาชิวๆกับบรรยากาศทุ่งนาผมว่าร้านนี้เหมาะนะจริงๆแล้วอ่ะ มันเงียบความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยนะครับผมอำเภอพานไม่น่าเชื่อว่าอำเภอพานเนี่ย จะเป็นอำเภอผ่านเนาะอำเภอผ่านก่อนที่เราจะขึ้นไปเที่ยวข้างบนกันแต่จริงๆแล้วอำเภอพานเนี่ยน่าอยู่มากนะแล้วก็ประชากรก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ หอมแล้วก็ ไม่เข้มมากกำลังดีนะหอมแล้วก็ไม่เข้มมากถือว่ากาแฟเขาอร่อยนะครับผ่านอยู่ กินง่าย ไม่ขมมากพูดง่ายๆมันน่าจะคั่วกลางนะฮะ คั่วกลางเพราะว่าถ้าคั่วอ่อนๆเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยถ้าคั่ว แรงๆเนี่ยมันจะขมปี๊ดเลยกินไม่ได้ขมมากๆนะต้องกินกับอะไรหวานๆพวกเค้กที่มันหวานๆหน่อยแต่อันนี้เขาก็ โอเคถือว่า นะเก่งอยู่นะครับผมเด็กยังเด็กอยู่เลยเจ้าของร้านอ่ะ นะฮะยังเป็นสาวเด็กอยู่เลยนะครับ อันนี้เรามองจากจุดที่เรานั่งนะฮะมองออกไปเราจะเห็น วิวทุ่งนานะฮะเห็นไหมเขากำลังไถนาแล้วก็ หว่านกล้ากันอยู่นะครับก่อนที่จะปักดำน่าจะอีกเดือนหน้านี่แหละเข้าพรรษาก็ปักดำทั้งหมดจะเห็นสีเขียวของทุ่งนาแถบนี้เลยนะฮะถือว่า สบายใจแล้วก็ผ่อนคลายเลยนะฮะ เมื่อกี้นี่หากล้องโกโปรจะมาลองเปิด จะมาลองไอ้ อันนี้ไม่ได้สะพายนะฮะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้สะพายเลย เพราะว่า มันจะเยอะไปก็เลยเอาไอ้ย่ามนี้นะฮะย่ามนี้ใส่ตัวนี้ไว้ใส่ตัวใน นี้วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะหากล้องโกโปรกันเมื่อกี้นี่หากล้องโกโปรไม่เจอนะฮะ ไม่รู้ว่าลืมไว้ไหนเห็นแต่กล้องใหญ่ โกโปร ถ้าหล่นหายนี่คือแทบร้องเลยนะ <laughs> เพราะว่า มันเป็นกล้องหลักอ่ะเป็นกล้องหลักในการ อันนี้เลยนะฮะ คงไม่หายมั้งนะฮะ อันนี้กระเป๋าสตางค์แล้วก็ โทรศัพท์มือถือนะครับเนี่ยมองหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยแล้วก็หมวก ใส่หมวกหน่อยครับ เฮ้ย หากล้องไม่เจอ หล่นแน่ๆเลยอ่ะ คิดว่าอยู่ตรงไหน หากล้องไม่เจอนะครับผม หรือว่าหล่นอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจนะครับผม กล้องโกโปรเป็นกล้องหลักในการถ่ายทำคลิปเลยแต่ถ้าไม่มีเนี่ย <laughs> ไม่มีก็ต้องใช้กล้องนี้ไปก่อนอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งไหมอ่ะ อีกอยู่อีกที่หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่ามัน เราอาจจะใส่ตรงนี้แล้วมันก็หล่นนะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูที่พักกับตัวอีกตัวหนึ่งตรงนั้นว่ามันมีไหมนะฮะไม่เป็นไรเรา ไม่ประวัติระวังนะเรามีกล้องใหญ่อยู่ไม่กลัวนะครับ ครับผมหลังจากที่เราจิบกาแฟกันเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะฮะเดินทางต่อไปเพื่อที่จะน่าจะนอนค้างที่พะเยากันก่อนเนาะ นะหรือไม่ก็นอนที่แพร่กันก่อนแต่ว่าจะดูก่อนถ้าค่ำตอนไหนก็นอนตอนนั้นตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆนะครับผมก็ยังพอเดินทางได้อยู่นะฮะไปเดี๋ยวขึ้นเวสป้าแล้วก็แว้นมอไซค์ไปใช้ชีวิตช้าๆแล้วก็มีความสุขกัน ครับผมตอนนี้เราก็จอดแวะปั๊มปตท.งาวนะฮะจังหวัดลำปางเพื่อที่จะมากินข้าวกันก่อนนะฮะนี่จะเป็นเมนูวันนี้เรานะฮะหลังจากที่ ขี่มอไซค์มาเดี๋ยวฝนตกมั่งเดี๋ยวแดดออกมั่งนะครับผมก็สลับกัน มาเรื่อยๆนะฮะเป็นที่แน่นอนแล้วว่ากล้อง GoPro เราหล่นหายนะฮะน่าจะหล่นหายไปเรียบร้อยแล้วล่ะต่อไปจะใช้กล้องตัว Canon เนี่ยในการถ่ายภาพนะอาจจะไม่มีการสั่นอาจจะวูบๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า แต่มันก็ดีแค่นั้นเองนะครับมันก็ชัดดีแต่ว่า GoPro เนี่ยมันจะเวลา เดินอ่ะมันจะ smooth กว่าแล้วก็ดูดีกว่านะครับแต่อันนี้มันเดินแล้วมันจะสั่นๆหน่อยแต่ว่าภาพมันจะสวยนะครับ มาเรามากินข้าวกัน ขอยัดอ้วน1วันนะครับผมเป็น เขาเรียกว่าข้าวขาหมู <laughs> ข้าวขาหมูนะผมข้าวขาหมูที่ปตท.งาวว่าปตท.ที่สวยที่สุดนะฮะเพราะว่ามันมีจักรยานมีปั๊มมีอะไรแบบว่า จักรยานสวยๆมีอเมซอนที่ดูดีอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเพราะว่าพอหลุดจากมอพะเยามาก็จะเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะฮะมีขายของป่าข้างทางกันเยอะเลย พอหลุดมาตรงนี้เนี่ย ก็ จะมีปั๊มตรงนี้แหละหน่อยนึงนะครับผมพอให้เราได้แวะเข้าห้องน้ำห้องท่ากินข้าวกินปลากันนะครับมากินข้าว ขาหมูกันเสียงอาจจะแหบหน่อยเพราะว่า เรา กินน้ำเย็นเพิ่งกินน้ำเย็นไปนะฮะเพิ่งกินน้ำเย็นไปเสียงอาจจะแหบหน่อย กินข้าวกันครับตอนนี้ จะพยายามไปให้ถึงแพร่แล้วก็ จะค้างคืนที่แพร่วันนี้1คืน นะฮะ อีกสัก100 กิโลน่าจะถึงแพร่แล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะฮะที่ ร้านอาหารปั๊มปตท.งาวนะฮะจังหวัดลำปางก็จะเป็นจุดแวะพักรถอีกจุดหนึ่งที่คนเยอะนะเห็นปะคนอยู่เต็มแล้วก็มีสัตว์ที่เป็นรูปให้เราได้มาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะครับนี่บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยเดี๋ยวเราก็จะ ขี่มอไซค์กันไปต่อนะ วันนี้เราก็จะพักกันที่โรงแรมอมรรัตน์เป็นคล้ายๆกับรีสอร์ทนะที่จังหวัดแพร่เดี๋ยวจะต้องไปให้ถึงจังหวัดแพร่นะตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงกว่าๆแล้วที่เรามาจอดแวะพักตรงนี้ที่จังหวัดลำปางอำเภองาวนะฮะนี่บรรยากาศไม่ค่อยมีคนหรอกค่อนข้างเงียบนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี คนเข้ามาจอดรถกันมีจักรยานใหญ่ๆอยู่ เห็นไหมฝั่งนี้นะครับผมจักรยานค่อนข้างใหญ่อยู่ นะครับ ก็เรากำลังจะเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของเราเพื่อที่จะขับต่อไปยังจังหวัดแพร่น่าจะนอนค้างคืนที่จังหวัดแพร่วันนี้นะฮะก่อนที่จะ พุ่งตรงไปอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ดูเวสป้าเรา <laughs> จอดอยู่คันเดียวเลยจอดในร่มนะฮะเราไม่ได้จอดตากแดดเพราะว่า สงสารเขามันตากขี่ตากแดดมานานแล้วนะครับ นี่ไงรถเรามาจอดไว้ใต้ร่มไม้นะฮะเพราะว่า ตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถพวกรถใหญ่อะรถกระบะรถเก๋งอะไรเงี้ยส่วนมอไซค์เราก็จะจอดใต้ร่มไม้ตรงนี้นะฮะนี่ไม่มีใครมาจอดหรอกเราจอดคนเดียวจอดแวะพักกินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่านะฮะแล้วก็จะเดินทางกันต่อนะครับผมที่ปั๊มน้ำมันปตท.งาวจังหวัดลำปางนะครับผมมีถ้วยกาไก่ตรงนั้นที่เป็นโลโก้เขาเป็นสัญลักษณ์นะ <laughs> เป็นแบรนด์ของลำปางนะครับผมไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะฮะเดี๋ยวจะมืดก่อนเราจะรีบบิดไปเพื่อให้ถึงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะฮะแล้วนอนที่แพร่1คืนวันนี้นะฮะ ครับผมตอนนี้เราขี่มอไซค์เวสป้าคู่ใจนะครับผมมาถึงที่พักเรียบร้อยนะฮะโรงแรมอมรรัตน์นะฮะข้างหลังเราเห็นไหมฮะ โรงแรมอมรรัตน์นะครับผม กลับมาจากอำเภอแม่สายนะ <laughs> ขี่มาเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นที่พักเราวันนี้นะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ที่โรงแรมอมรรัตน์นะฮะคืนละ400 บาทไม่มีอาหารเช้านะฮะโรงแรมก็ ค่อนข้างคลาสสิกหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วก็ นี่ไงน้องเป็น reception ขอบคุณมากห้องอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงกลาง
ตรงกลางใช่ไหม
อยู่ชั้นหนึ่งเลย
ขอบคุณมากครับผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าห้องได้เลยเนาะ โอเค ป้าเดี๋ยวตรงนั้นจะเป็นที่พักเรานะนี่ดูเขาจะเป็นไม้ค่อนข้างคลาสสิกอะเหมาะสำหรับมาถ่ายละครถ่ายหนังอะไรเงี้ยนะครับผม ห้องอะไรเนี่ย 2ตอง1อ่ะ2111หรือว่า2ตอง1นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักแล้วนะฮะนี่นะตอง1 2แล้วก็ตอง1นะครับผม เปิดเข้าไป เราเปิดไปแล้วนะเอาของเข้ามาเก็บแล้ว แล้วก็เปิดไฟนะฮะ อ๋อต้องเอาไอ้มันเป็นคีย์การ์ดลืมไปต้อง ไอ้ เอานี้เสียบก่อนมันถึงจะติดนะครับ นี่ไงเห็นปะ นี่ห้องพักเราวันนี้นะครับผมที่โรงแรมอมรรัตน์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะฮะก็นี่ก็บรรยากาศภายในห้องพักเรานะฮะกับกล่องเสื้อผ้าแล้วก็ ของกระเป๋าค่อนข้างร้อนนะฮะ เขาบอกว่าเที่ยวหน้าฝนไม่กลัวฝนเหรอมองไม่กลัวฝนนะครับผมกลัวร้อนมากกว่านะกลัวแดดนะครับโอเคนะก็ที่พักเรียบร้อยนะฮะอยู่ที่ตัว หาไม่ยากตั้งพิกัด GPS มาที่ที่พักหรือว่าโรงแรมแห่งนี้ก็ได้นะเขาค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็ดูดีนะฮะ เอามาจัดงานแต่งเอาอะไรได้เลยนะเพราะว่าฉากหลังของโรงแรมเนี่ยแลดูแบบเก่าๆเป็นไม้นะฮะเมืองแพร่ก็ต้องยกให้เขาเรื่องไม้เรื่องอะไรเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยว จบคลิปก่อนนะจะเข้าห้องน้ำทำธุระทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกันช่วงเวลาเย็นๆนะครับวันนี้ผมก็ลาทุกท่านแล้วนะฮะกับการเดินทางจากบ้านเราอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆจนถึง ปัจจุบันนี้ที่เรานอนอยู่นะครับก็คือโรงแรมอมรรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ คลิปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ